Pc Elemac ทางบริษัทได้ดำเนินการผลิตตู้สวิตช์บอร์ดด้วยความมุ่งมั่นที่จะคงไว้ซึ่งคุณภาพสินค้าระดับมาตรฐานสูงสุดผ่านกระบวนการผลิตในโรงงานที่ครบครัน ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยได้มาตรฐานทุกขั้นตอน อีกทั้งยังควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่การออกแบบและการผลิตด้วยซอฟต์แวร์ประยุกต์ กระบวนการผลิตโลหะ ได้ผ่านขั้นตอนการผลิตจากเครื่องจักรแปรรูปโลหะแผ่นที่ทันสมัย ประกอบด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เทียบเท่ามาตรฐานสากล ตั้งแต่ขั้นตอนการเจาะ การพับโลหะ การตัดโลหะ ซึ่งควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมด สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างแม่นยำ และเป็นระบบ ทำให้มั่นใจได้ในคุณภาพของสินค้า การเชื่อมโลหะ เราได้ใช้พนักงานที่มีคุณภาพ และมีประสบการณ์ในการทำ อีกทั้งยังคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้ จึงมั่นใจได้ว่าสินค้าทุกตัวจะได้รับการตรวจสอบและแก้ไขเมื่อสินค้าชำรุด งานทำความสะอาดชิ้นงาน ฝุ่น และคราบน้ำมันบนชิ้นงาน จะถูกกำจัดออกด้วยกระบวนการ Zinc Phosphate Retreatment การเคลือบสีฝุ่นและการตรวจสอบชิ้นงาน หลังจากผ่านกระบวนการล้าง และทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ชิ้นงานจะถูกพ่นเคลือบด้วยสีฝุ่นไฮบริด และจะถูกลำเลียงไปยังเตาอบที่อุณหภูมิ 200 องศา การติดตั้งบัสบาร์และสายควบคุม เราเลือกใช้สายไฟคุณภาพสูงจากเยอรมัน ปลายสายทุกจุดจะประกอบด้วยหางปลาและหมายเลขกำกับตามแบบวงจร การประกอบตู้สวิตช์บอร์ด พนักงานทุกคนของเราจะทำด้วยความประณีต ทำให้มั่นใจได้ในความปลอดภัยของสินค้า การจัดส่งสินค้า ทางบริษัทจะจัดส่งสินค้าให้ท่านถึงบริษัท โดยรถขนส่งจะติดตั้งระบบ GPS เพื่อตรวจสอบตำแหน่งที่อยู่ จึงมั่นใจได้ว่าสินค้าทุกชิ้นจะถูกส่งถึงมือท่านอย่างรวดเร็วและตรงเวลา การบริการหลังการขาย เราจะมีช่างคอยดูแลผลิตภัณฑ์ของท่าน ตลอดอายุการใช้งาน ทำให้มั่นใจได้ว่า Pc Elemac เป็นหนึ่งในด้านการผลิตตู้สวิตช์บอร์ดชั้นนำของประเทศไทย